สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ san หลงเน็ต วันนี้มีข้อมูลดีๆมาบอกกันเช่นเคยนะครับ ข้อมูลดีๆอีกแล้ว วันนี้สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์อยู่และกลัวจะมีมัลแวร์ที่เราไม่ พึงประสงค์อยู่ในโทรศัพท์นะครับ วันนี้จะมาสอนว่าเราจะตรวจเช็คกันยังไงนะครับ ว่าโทรศัพท์ของเรามีมัลแวร์ตัวที่เราไม่พึงประสงค์อยู่ในเครื่องหรือเปล่านะครับ สามารถทำกันได้ทุกคนทำง่ายๆนะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ Android นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในโทรศัพท์ของตัว Samsung นะครับ Galaxy S21 Plus นะครับ ตัวอื่นก็น่าจะทำคล้ายๆกันนะครับ วิธีทำ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูไปลองชมกันนะครับ ใครที่ใช้อยู่ก็ไปตรวจเช็คของตัวเองดูว่ามันมีมัลแวร์ดูดข้อมูลของโทรศัพท์เราหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปดูไปชมกันยังไงฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปกัน ก็เริ่มแรกนะครับ หน้าโทรศัพท์ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ของใครเป็น ยังไงก็จะเป็นคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับ เราก็ เลื่อนลงมานะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้เรารูดลงมาเลย เราจะเห็นตัว ตรงนี้จะเป็นรูปเฟือง เราแตะที่รูปเฟืองไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนไปหาตรงที่เขียนว่าแอป ถ้าเราเจอแอปแล้วก็แตะไปเลยนะครับหนึ่งครั้ง พอแตะไปหนึ่งครั้งเราก็จะเจอ แอป เยอะแยะเลย แต่เราให้มาดูตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นไข่ปลา3จุดนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไป แล้วเราไปแตะตรงที่เข้าถึงพิเศษนะครับ เข้าถึงพิเศษ เข้าถึงพิเศษตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมาที่ แอป ที่ไม่รู้จักนะครับ แอปที่ไม่รู้จัก เราก็ดูนะครับว่าของเรามีแอปที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่รู้จักบ้างหรือเปล่านะครับ เราไปกดปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้ถ้ามีเปิดอยู่เราก็กดปิดกดปิดได้หมดเลย ถ้ามีแอปที่เราไม่รู้จักก็กดปิดไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราผ่านไปเลยนะครับ เราก็จะผ่านไป ถ้าใครมีเปิดอยู่แอปที่ไม่รู้จักก็ปิดไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจะเป็นมัลแวร์ที่มาดูดข้อมูลเรานะครับ ถ้าเป็นแอปที่เราไม่รู้จักนะครับ ที่เราไม่ยินยอมให้ติดตั้ง ตอนนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ ผ่านไปและอีกจุดหนึ่งนะครับ มันมี2จุด ตอนนี้เราก็กดย้อนนะครับ ย้อนออกไปเลย หรือว่า back ออกไปเลยก็ได้นะครับ และเรามาอีกที่หนึ่งจุดที่2นะครับ เรามาตรวจเช็ค เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดที่ Play Store ไป1ครั้ง มันจะมีรูปโปรไฟล์ของเราขึ้นตรงนี้นะครับ ด้านบนจะมีรูปโปรไฟล์เราขึ้น ก็แตะไปเลยที่รูปโปรไฟล์ และเราก็เลือกจัดการอุปกรณ์เนี่ยจัดการแอปและอุปกรณ์ แตะไปเลยนะครับ ตอนนี้มันก็มีแล้ว ขึ้นมาบอก อะไรเยอะแยะเลย เราก็เข้าไปดูตรงที่ ไม่พบแอปที่เป็นอันตราย ถ้าของใครที่มีแอปที่เป็นอันตรายมันก็จะแจ้งถ้าเราได้ตั้งค่าเตือนไว้ แต่ถ้าเราไม่มีเราแตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้าไปแล้วก็ตอนนี้โทรศัพท์ผมมันบอกว่าไม่พบของใคร ที่ไม่แน่ใจก็กดสแกนไป1ครั้งนะครับ กดสแกนไปได้เลย ตอนนี้อยู่ระหว่างสแกนของผมมันก็บอกว่าไม่พบแอปที่เป็นอันตราย ถ้าของใครที่เกิด ตรวจแล้วพบแอปที่เป็นอันตรายก็เป็นอันตรายก็กดลบไปได้เลยนะครับ เข้าไปเช็ค2จุดนี้แน่นอนรับประกันได้เลยว่า โทรศัพท์ของคุณปลอดภัยแน่นอนนะครับ ยังไง ชมวิธีการแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากสนับสนุนช่องก็ กดที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากช่องกันด้วยนะครับ สวัสดีครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ